สวัสดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ตุ่นพาหลานมานั่งอันนี้ รถน้อยเพิ่น ตัวนั้น ตัวกระต่ายมันนี่ สงสัยตัวกระต่ายอันนี้นะ ขอโทษขออภัยเด้อ เสียงเพลงเพิ่นอาจจะสิติดบ่ติดแหละ เพิ่นอยากหลิ้นเลยพามานั่งหลิ้นเลย ไห้เมื่อกี้นี้ อยากมาหลิ้นอันนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะรถเพิ่น <laughs> สิให้พี่น้องเบิ่ง เอาขับเลย ขับเลย ขับเลย <laughs> อ้าว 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 จะขึ้นไปไหนอ่ะ <laughs> ดูพี่น้อง หลานสาวพี่น้อง เบิ่งดู หลานสาวมานาคนสวยนี่พี่น้องจ๋า เล่นเลย อยากเล่นสนุกเลยพี่น้อง ดีใจขนาดเลยนะ ยิ้มเป้ยอยู่พี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่ง ไห้เมื่อกี้นี่อยากขึ้นพี่น้องจ๋า แล้วป้าก็บ่ฮู้จักว่าเพิ่นอยากขึ้น อ้าว นั่งกับน้องนี่ น้องก็อยู่ข้างนี่ เห็นไหม น้องก็เนี่ย น่ะๆๆ มีเพื่อนเลยพี่น้อง <laughs> อ้าว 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 เพื่อน เพื่อน กลัวตื่น <laughs> เนี่ยพี่เขาก็เล่นอยู่เนี่ยนะ พี่เขาเล่นอยู่เนี่ย เออ พี่น้องเพิ่นมีหมู่ มีหมู่ หมู่เพิ่นนี่เด้ หมู่เพิ่น โทษขออภัยเด้อพี่น้อง ถ้าลายตา แม่ตุ่นเอามือจับ มันก็แกว่งกระแงกกระแงกอยู่พี่น้องจ๋า มีเสียงเพลงเขาเต้นอยู่นะพี่น้อง บาดนี้เป็นจั่งใดเฮา มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เสียงพี่ช้างพี่ช้างเขาพี่ยาพี่น้องจ๋า อันนี้ตัวการ์ตูนนี่ อันนี้ก็ เอานั่งเลย นั่งเลย อยากลงเลยได้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนท่าตลอดพี่น้องเอ้ย หลานสาวหมู่เจ้าเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะ พามานามาชมนิดๆหน่อยๆจ้าพี่น้อง มันนั่นเสียงเขาเปิดกระดอกกระเดี้ยพี่น้องเอ้ย ขอโทษด้วยจ้า เอาลาไปก่อนจ้า